สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ aot100 V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยง ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราอยู่ข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสี่ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ หกร้อยห้าสิบแปด นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวของ Arthur Hayes นะ Arthur Hayes เนี่ยก็เป็นผู้ก่อตั้งนะ BitMEX นะ เตือนออกมาเตือนว่าตลาดคริปโตอาจจะร่วงแรงนะ ถ้าทรัมป์เข้ารับตำแหน่งปีหน้านะ ก็อธิบายก่อน BitMEX เนี่ยก็คือก่อนที่จะมี Binance ในปีในปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนหน้านั้นนะ เรียกว่า อ่า BitMEX อ่ะ อ่า BitMEX ก็คือเว็บเทรดอันดับต้นๆเลยนะ BitMEX กับคู่กับ Bitfinex นะ พอยุคของ Binance มาเนี่ยก็คือ พวกนี้ก็จะเลือนหายไปแต่ก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะ อ่ะ คร่าวๆนะ อ่ะ ไปดูข่าวกัน อ่า ในขณะที่ตลาดคริปโตนะมีมุมมองบวกมีอะไรมากมายนะ อ่า การเข้ารับตำแหน่งของ Donald Trump นะ ในเดือน มกราคม สองพันยี่สิบห้า ท่ามกลางความคาดหวังของตลาดและหลายๆคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของตลาดคริปโตในสหรัฐอย่างรวดเร็ว Arthur Hayes เนี่ย ผู้ก่อตั้งนะ BitMEX กับมองต่างนะ โดยโพสต์ในบล็อกนะ ไว้เกี่ยวกับเผยแพร่วันที่ สิบเจ็ด นะ ได้เตือนตลาดคริปโตว่าอาจจะมีการ เทขายหรือร่วงแรงนะ เพราะว่าตั้งแต่ Donald Trump เข้ารับตำแหน่งเนี่ยมีข่าววันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เดือน เดือนตุลานะ อ่า ไม่ใช่พฤศจิกาเนี่ยนะ ก็ขึ้นขึ้นขึ้นมาตลอดขึ้นมาเรื่อยๆนะ สองเดือนก็ยังขึ้นต่อเนื่องนะ อ่า อาร์เธอร์เฮก็คาดว่าตลาดอาจจะเกิดการเทขายหนักนะ ที่สวนกับมุมมองของคนอื่นนะว่ามันจะไปแตะแสนสองแสนสามสามแสนอะไรอย่างเงี้ยนะ ตลาดเชื่อว่าทรัมป์น่ะและทีมงานของทรัมป์จะสร้างปาฏิหาริย์ทำให้แก้ปัญหา ในลักษณะนี้นะ แต่ว่า ในระยะยาวมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่คริปโตอาจจะแตะล้านหนึ่งแต่ระยะสั้นน่ะมีโอกาสที่เทขายพอสมควรนะ อาร์เธอร์เฮก็กล่าวไว้นะ อ่าแล้วเขาก็ยังคงเสริมอีกว่าแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายคริปโตมีอย่างนู้นอย่างนี้เอากลตที่เป็นปรปักษ์ อ่า เอส อี ซี สหรัฐออกอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ คาดว่าอาจจะเกิดการเทขายอาจหลายๆนโยบายที่มันดีต่อตลาดคริปโต แต่ว่าคนที่เข้ามาช้อนอย่างพวก เอ่อ อี ที เอฟ อะไรเนี่ยวานอาจจะเทขายได้นะ อ่า อย่างไรก็ตาม อาร์เธอร์เฮก็มีแผนว่า หากตลาดแนวโน้มขาขึ้นอย่างนี้นะ วันที่ ยี่สิบ กองทุนของเขานะจะปรับกลยุทธ์นะเพื่อเข้าสู่สู่ตลาดนะ พวกนี้เขาก็จะมีกองทุนของเขาอยู่นะ ถึงเขาจะไม่ได้เป็น ซี อี โอ แล้วนะ อาร์ ที เฮ เนี่ย แต่เขาก็เป็นเหมือนบอร์ดบริหารคล้ายๆกับ MicroStrategy นะอ่าคล้ายๆกับ Michael Saylor นะอ่า ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์นะเวทเทคคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance โอ เค เอ็กซ์ เวทเทคคริปโตอันดับสี่นะ Bitget KuCoin Gate LBank นะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างไรการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย